กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับดิฉันมาดามแบทและรายการ ภาษาไทยไม่ยากเลยอ่ะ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  สำหรับวันนี้นะคะอีชันนะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับ คำควบกล้ำไม่แท้ เอ๊ะอะไรนะ คำควบกล้ำไม่แท้ สำหรับคำควบกล้ำไม่แท้นะคะนั่นก็คือพยัญชนะรอเรือนะคะควบกับพยัญชนะต้นตัวนำนะคะแล้วก็สระตัวเดียวกันนะคะย้ำอีกครั้งนะคะพยัญชนะต้นเดียวกันนะคะแล้วก็สระตัวนำนะคะแต่เวลาอ่านนะคะเราจะไม่อ่านออกเสียงตัวรอเรือนะคะย้ำอีกครั้งนะคะห้ามเด็ดขาดเลยนะคะห้ามออกเสียงพยัญชนะรอเรือนะคะเราจะออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวนำค่ะเช่นคำว่า จริง จริง ใส เศร้า โอ้ยเศร้าเศร้า โอ้ยเศร้าโอ้ยเศร้า ค่ะ เรามาฝึกอ่านออกเสียงคำควบกล้ำไม่แท้กันดีกว่าค่ะนั่นคือคำว่าเซิร์ช เซิร์ช อ่านตามนะคะ ทอรอเออดอเซิร์ช ทอรอเออดอเซิร์ช อีกครั้งค่ะ ทอรอเออดอเซิร์ช เราจะสังเกตได้ว่านะคะคำควบกล้ำไม่แท้นะคะจะมีพยัญชนะ2ตัวค่ะนั่นก็คือทอและรอค่ะแต่เราจะไม่ออกเสียงนะคะเราจะออกเสียงเป็นพยัญชนะตัวอื่นค่ะนั่นก็คืออะไรคะคืออะไรคะใช่ค่ะซอโซ่ อะไรนะคะซอโซ่ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของมาดามแบทและรายการ ภาษาไทยไม่ยากเลยอ่ะ สามารถติดตามเราได้ที่ Thaieasy Channel ขอบคุณค่ะ